ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์อรวินนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรวินวลิภากรนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง Hormonal Influence on Lower Urinary Tract ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทางทีมผู้จัดงานนะคะ ที่ชวนมาบรรยายในวันนี้นะคะ ก็หัวข้อที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็เป็นเรื่อง hormonal influence on lower urinary tract นะคะ ก็เอาอะไรที่จะพูดในวันนี้นะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเป็นเรื่อง hormonal change among menopause นะคะ lower urinary tract symptoms นะคะ ซึ่งอาจจะคนที่ไม่ได้อยู่ใน field อาจจะมีทบทวนให้นิดหน่อยนะคะ เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในสตรีวัยหมดฤดูกับการเปลี่ยนแปลงของระบบ ขับถ่ายระบบทางเดินปัสสาวะในสตรีนะคะ ก็ขอเริ่มเรื่องแรกนะคะ ค่ะ เรื่องฮอร์โมน change ใน menopause ก่อนนะคะ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าก็วัยทองนะคะ หรือว่า menopause เนี่ยจริงๆก็คือเป็น point of time นะคะ เป็นจุดที่การทำงานของรังไข่ของเราเนี่ยมันหยุดไป แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงก็คือวินิจฉัยเนี่ยต้องย้อนหลังประมาณอ่าหนึ่งปี ก็คือหลังจากที่เราขาดประจำเดือนไปหนึ่งปีแล้วเนี่ยเราถึงจะบอกได้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเข้าสู่วัยทองหรือยังนะคะ แต่ในกรณีที่คนไข้มีอาการนะคะ เราสามารถเจาะเลือดนะคะ ดูระดับ เอฟ เอช เอช นะคะ หรือว่า อี ทู level เนี่ยก็จะช่วยบอกในการวินิจฉัยได้นะคะ จากการศึกษาเนี่ยประเทศไทยเรานะคะ พบว่าเฉลี่ยของผู้หญิงเนี่ยหมดประจำเดือนตอนอายุ สี่สิบเก้าจุดห้า ปีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของสตรีวัยทองนะคะ คือถ้าจะดูก็คือจะเห็นว่าตัวมดลูกเนี่ยก็คือ ฝ่อลีบลงไปนะคะ ร่วมกับตัว ovary นะคะ ตัวรังไข่ที่ตัว follicle ที่มันหมดไปแล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวรังไข่เนี่ยมันฟีบลงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ reflect ถึงอะไร จริงๆก็จะบอกว่าตัว bladder เองหรือว่า urethra เองเนี่ยก็มีการ response ต่อฮอร์โมนเช่นเดียวกัน ถ้าเราดู gross anatomy เนี่ยก็จะมีการฝ่อลีบเหี่ยวแห้งไปเช่นเดียวกันนะคะ มาดูการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนจริงๆก็อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าวัยทองเนี่ย เอฟ เอส เอช จะสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเอสตราไดออลเนี่ยที่สร้างจากรังไข่เป็นหลักเนี่ยก็จะลดลงนะคะ แต่ว่าในผู้หญิงคนนั้นจะขาดเอสโตรเจนเลยหรือเปล่านะ จริงๆก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมาจากแอนโดรเจนนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าเป็น peripheral conversion มาจาก fat cell นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงจากแอนโดรเจนที่ adrenal gland มาบางส่วน ก็จะได้เป็นเอสโตรนนะคะ ซึ่งถ้าดูระดับฮอร์โมนเนี่ยก็คือลดลงอยู่แล้วนะ อีกอันนึงที่เราอยากให้รู้ก็คือเป็นระดับเทสโทสเตอโรนนะคะ เทสโทสเตอโรนในร่างกายของผู้หญิงเรา จริงๆก็คือระดับเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากให้ดูที่เส้นสีฟ้าเข้มนะคะ จะเป็นที่ พี ห้าสิบ ก็คือจะเห็นว่าตัวระดับซีรัมเทสโทสเตอโรนเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดลงเยอะมาก แต่ว่าเนื่องจากว่าซีรัม เอส เอช บี จี เนี่ย binding globulin เนี่ยมันเพิ่มขึ้นก็เลยทำให้ตัว free testosterone ในผู้หญิงวัยทองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงเช่นเดียวกันนะคะ สรุปว่าฮอร์โมนในสตรีวัยทองนะคะ ก็คือระดับฮอร์โมนเพศนะคะแอนโดรเจนนะคะ ก็ลดลงนะเอสตราไดออลที่เป็นฮอร์โมนหลักก็ลดลงนะคะโปรเจสเตอโรนไม่มีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้มาจากการตกไข่นะคะ ก็จะหายไปนะแล้วก็มาดูเรื่องถึงอาอาการเขาเรียกว่า lower gen lower urinary tract symptom นิดนึงนะคะที่เขาเรียกคำย่อๆว่า LUTS นะคะ อันนี้ก็จริงๆ บอกตรงๆว่าไม่ได้เชี่ยวชาญมากก็เลยไปรีวิวมานิดนึงนะคะ ก็จริงๆเขามีอาการเนี่ยโอ้โหหลายหน้ามากเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่เราอาจจะต้องพูดถึงใน session นี้นะคะ ก็คือมีเรื่องการปัสสาวะเล็ดนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องที่แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือปีเรื่องปัสสาวะเล็ดนะคะ urinary incontinence นะคะ กับ bladder storage symptom ก็คือปัญหาในการเก็บกักปัสสาวะนะคะ ตัว incontinence เนี่ยจริงๆที่เราจะพบบ่อยๆ ก็คือเป็น stress urinary incontinence กับ urge urinary incontinence อ่า stress ก็คือเหมือนมีปัสสาวะเล็ดเวลาเรามีกิจกรรมนะคะ ออกกำลังกายไอจามนะคะ ส่วน urge นี่ก็คือมีปัสสาวะเล็ดเวลาที่เราปวดไปเข้าห้องน้ำไม่ทันนะคะ ส่วน bladder storage symptom นะคะ ที่เราเจอบ่อยๆ ก็คือ frequency ก็คือปัสสาวะบ่อย บ่อยแบบมากกว่าปกตินะคะ nocturia ก็คือมีต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืนรบกวนการนอนหลับนะคะ urgency ก็คือปวดแล้วกลั้นไม่ได้เลยต้องไปเข้าห้องน้ำทันทีนะคะ overactive bladder ซึ่งจะมีผู้รายละเอียดใน session หลังๆหลังๆนะคะ ก็คือเป็นเรื่องการปวดปัสสาวะ อ่ากลั้นไม่ได้นะคะ ก็เหมือนต้องเข้าทันทีนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีร่วมกับ frequency แล้วก็ nocturia ด้วย โดยสาเหตุเนี่ยต้องไม่เกิดจากการติดเชื้อหรือว่า pathology อื่นๆ มาดู prevalence นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นการศึกษาในต่างประเทศนะคะ คือเป็นฝั่งอเมริกากับยุโรปนะคะ เท่าที่รีวิวเนี่ยคิดว่าเป็นการศึกษาที่ sample size สูงมากนะคะ ก็คือเป็นการทำ internet survey นะคะ มีคนที่เข้าร่วมเนี่ยประมาณตอบรับเนี่ยสามหมื่นคนนะคะ แต่ว่าเขาสำรวจทั้งในผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นกราฟแสดงของผู้หญิงนะคะ ก็จะเห็นว่าอาการส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง incontinence นะคะ พบได้สูงถึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องอ มีปัสสาวะไม่สุดด้วยนะคะ อันนี้จากโดยรวมการศึกษาเนี่ยเขาพบว่า prevalence ของอระบบทางเดินปัสสาวะ ของผู้หญิงเนี่ยพบมากถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะ ในกรณีที่เขาบอกว่ามีอาการบ้างนะคะ ส่วนถ้ามีอาการบ่อยๆเนี่ยก็คือพบได้ถึงประมาณมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ มาดูการศึกษาในประเทศไทยนะคะ โดยอาจารย์จิตติมาเองนะคะทำในปี สองพันสี่ นะคะ ก็อาจารย์ได้เคยศึกษาสำรวจนะคะ อาการของ lower urinary tract symptom ในคนไข้สตรีวัยทองที่คลินิก menopause นี่นะคะทำในปีนั้นนะคะ sample size เนี่ยก็คือจะสำรวจในประชากรผู้หญิงทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบหก รายนะคะ ซึ่งการศึกษาของอาจารย์เนี่ยมีทั้งก่อนหมดเมนแล้วก็หลังหมดประจำเดือนด้วยนะคะ คือมีทั้ง pre menopause แล้วก็ post menopause อ่า women นะคะ ก็ prevalence เนี่ยก็ออกมาคล้ายๆกันนะคะ ก็คือพบว่ามี stress incontinence เนี่ยประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ มี nocturia ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ urgency เนี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ frequency ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ urge incontinence เนี่ย หกจุดหกเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยอาจารย์เนี่ยทำการศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเกิด ระบบ อาการของ LUTS ด้วยนะคะ ซึ่งพบว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือสตรีที่แต่งงานแล้วนะคะ มีโรคประจำตัวนะเบาหวานโรคปอดนะคะ หมดประจำเดือนแล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยกระตุ้นนะคะ แล้วก็คนมีประวัติเคยคลอดบุตรที่เทอมแล้วก็คลอดทางช่องคลอดเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับ การเกิดอาการอย่างชัดเจนนะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องปัสสาวะเล็ดราดจริงๆก็เป็นปัญหาสำคัญของสตรีวัยทองของเรานะคะ ต่อมานะคะจะพูดถึงหัวข้อที่ตัวเองได้รับมอบหมายนะคะ ก็เรื่อง hormone effect กับตัว female lower urinary tract นะคะ อันนี้พูดตรงๆเลยก็จากการรีวิวนะคะ ก็ lower urinary tract นะคะ จริงๆต้องไปดูว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้ lower urinary tract เนี่ยจริงๆมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็คือก็มี bladder นะคะ bladder เนี่ยที่ตัวควบคุมหลักๆ ก็คือจะเป็นตัว detrusor muscle ที่อยู่วงนอกนะคะ ส่วนวงในหรือว่าเป็น mucosa ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นตัว urothelium นะคะ แล้วก็จะมี bladder trigone นะคะ ซึ่งเป็นตัวรอยต่อระหว่าง ureter สองข้างกับตัว urethra นะคะ แล้วก็ตัว urethra นะคะที่เป็น anatomy สำคัญที่เป็นท่อสั้นๆของตรงนี้นะคะสำหรับเพศหญิงนะคะ แต่ว่ามีปัญหามากมายนะคะ แล้วก็อีกอันที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือ pelvic floor striated muscle ก็คือเป็นพวก levator ani นะคะที่ควบคุมมีส่วนสำคัญเลยในการควบคุมการปัสสาวะในสตรีนะคะ แล้วก็ที่มีเริ่มพูดถึงในปัจจุบันนะคะ แต่จะไม่ได้ลงรายละเอียดก็คือเรื่อง bladder biomicrobiota นะคะกับ immune system อันนี้ก็คือจะเหมือนคล้ายๆกับช่องคลอดเราเลยที่มี ecosystem ที่สมดุลนะคะ ซึ่งฮอร์โมนการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในวัยหมดประจำเดือนเนี่ยก็จะมีผลทำให้ พวก microbiota แล้วก็ immune system เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน อันนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่อง hormone effect นะคะกับ lower urinary tract นะคะ จริงๆจากการศึกษาเนี่ยเขาก็พบว่า lower urinary tract ของผู้หญิงเราเนี่ยมีทั้งเอสโตรเจนนะคะ receptor progesterone receptor testosterone receptor เนี่ยกระจายอยู่มากมาย โดยแต่ว่าในแต่ละออร์แกนเนี่ยอาจจะมีปริมาณที่ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้จากการศึกษาเขาพบว่าตัว estrogen receptor alpha นะคะ estrogen receptor beta progesterone receptor เนี่ยพบมากอยู่ใน ตัว urethral wall นะคะ ทั้งในส่วนที่เป็น smooth muscle cell นะคะ lamina propria แล้วก็ fibroblast ส่วน urethral epithelium นะคะ ซึ่งก็เป็นตัวที่ lining อยู่ข้างในของ urethra เนี่ย จะพบว่ามี estrogen receptor beta แล้วก็ progesterone receptor เนี่ยเยอะนะคะ ส่วน bladder เนี่ยจะพบว่าตัวที่เด่นเนี่ยจะเป็น estrogen receptor beta นะคะ ส่วนตัว pelvic floor muscle เนี่ยตัวที่จะมีผลกับมันมากที่สุดก็คือจะเป็นตัว androgen receptor นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะพบอยู่ทุกอันแต่ว่าการกระจายเนี่ยกับสัดส่วนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าตัว lower genital tract เนี่ยเอ้ย lower urinary tract ของผู้หญิงเนี่ยจริงๆมันมีอ่าเขาเรียกว่า main origin จาก embryo development เดียวกันกับ vagina นะคะ ถ้าเกิดเราเป็นสูตินารีแพทย์เนี่ยจริงๆเราก็จะคุ้นชินกับ vagina มากกว่า แต่เนื่องจากว่ามันมี เหมือนต้นกำเนิดเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพวก receptor หรือว่าผลของฮอร์โมนเนี่ยมันก็จะมีมาเช่นเดียวกันนะคะสองตัวนี้ก็คือเจริญมาจาก urogenital sinus เช่นเดียวกันนะคะ อ่าเราพูดถึง urethra ก่อนนะคะ เพราะ urethra เนี่ยก็จะมีอันที่เป็นใกล้เหมือนเกิดมาใกล้เคียงกับตัววาจน่ามากที่สุดนะคะ ตัว urethra เนี่ยจริงๆก็ยาวประมาณ สามถึงสี่ เซนแต่ว่าตัวที่เป็น epithelium ของมันเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนแปลงไปตามตามรอยนะคะ ก็คือตัวต้นๆเนี่ยจะเป็นตัวเหมือนกับผิวเนี่ยจะเหมือนกับวาจน่านะคะ ตัวข้างบนเนี่ยก็จะเหมือนกับ bladder นะคะ ซึ่งการขาดเอสโตรเจนนะคะ มันก็จะส่งผลทำให้เลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณรอบ urethra เนี่ยก็คือจะลดลงนะคะ พอเลือดไปเลี้ยงลดลงเหมือนเรากินข้าวได้น้อยลงเนาะเราก็จะฝ่อเหี่ยวลีบไปนะคะ mucosal atrophy นะคะ จากที่มีเซลล์หลาย ๆ ชั้นคิดง่าย ๆ เหมือนวาจน่าเลยค่ะ มันก็จะบางลงนะคะ แล้วก็ตัว muscle นะคะ เวลาอันนี้ก็คือจะเป็น external sphincter นะคะ ที่ต่อมากับตัว pelvic floor muscle นะคะ ก็ตัว muscle ที่มีเลือดไปเลี้ยงน้อยลง ความแข็งแรงก็จะน้อยลง response ต่อ adrenergic stimuli หรือว่าการกลั้นปัสสาวะก็จะทำได้น้อยลงเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีรายงานการศึกษานะคะ เอาตัว periurethral tissue เนี่ย biopsy ออกมาในคนไข้ที่ผ่าตัด genital prolapse เขาพบว่ามีการกระจายตัวหรือ expression ของ progesterone receptor มากขึ้นในคนที่มี genital prolapse นะคะ อันนี้ bladder นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต่อมาก็จะดูเรื่อง bladder นะคะ ไล่จาก urethra ขึ้นไป bladder เนี่ยจริงๆตัวที่เขาอ่าเป็น mucosa ของเขาก็คือ urothelium นะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบบวมได้ บวมได้แฟบได้นะคะ เพราะว่าจะเปลี่ยนแปลงตามเขาเรียกว่า capacity ของตัวกระเพาะปัสสาวะนะคะ จริงๆ โดยพื้นฐานถ้าเกิดว่ามันหนาๆ มันก็จะมี integrity หรือว่าความแข็งแรงของ bladder ที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเอสโตรเจนลดลงก็เช่นเดียวกัน ตัว urothelium จากที่หนาๆเนี่ยมันก็จะบางลง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ urothelium บางลงมันก็จะมีผลต่อตัวกลไกการป้องกันการติดเชื้อของระบบปัสสาวะได้ นอกเหนือจากนี้นะคะ นอกเหนือจากตัว epithelium แล้วนะคะ ก็จะมีผลต่อตัว detrusor muscle ด้วยนะคะ การที่เราขาดเอสโตรเจนเนาะก็จะทำให้ตัว detrusor muscle เนี่ยมันบางตัวลง fibrin ของมันเนี่ยมันก็จะเหมือนห่างๆออกนะคะ แล้วก็ทำให้กำลังในการบีบรัดตัวของตัว bladder เนี่ยมันน้อยลง อันนี้เป็นทำมาให้ดูง่ายๆนะคะ เป็น histology ในการศึกษาของหนูอ่ะอันนี้ก็คือเป็นหนูปกติ อันนี้คือเป็นหนูที่ผ่าตัดเอารังไข่ออก ก็จะเห็นว่าทั้ง สาม ชั้นนะคะ ก็คือตัว urothelium cell เนี่ยมันก็คือบางลงนะคะ ตัวคอลลาเจนหายไปนะคะ แล้วก็เป็น muscle ขึ้นมาแทน แล้วก็ตัว vessel เนี่ยก็คือจะเห็นเลยว่าน้อยลงนะคะ จากการศึกษาในหนูเนี่ยเขาพบว่าการใส่เอสโตรเจนหรือว่าแอนโดรเจนกลับเข้าไปเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ตัว bladder muscle atrophy เนี่ยมันหายไปได้นะคะ ต่อมาที่จะพูดถึงอันสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นตัว pelvic floor muscle นะคะ ก็ตัว pelvic floor muscle ก็คือส่วนใหญ่ก็เป็น levator ani นะคะ จะสัมพันธ์กับตัว androgen receptor แล้วก็ progesterone receptor มากสุดนะคะ เขาพบว่า การศึกษาในคนไข้ที่มี prolapse uterine เนี่ยจะพบว่ามีความสัมพันธ์กับ androgen receptor นะคะใน cardinal ligament นะคะ อันนี้ก็คือจริงๆ ตรงไปตรงมาเนาะความแข็งแรงของ muscle เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ androgen เป็นหลัก อันนี้ก็เป็นกลุ่มใน striated muscle เหมือนกัน พอเรา androgen ลดลงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยรวมมันก็ลดลงเช่นเดียวกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตรงที่เป็น bladder neck หรือว่า external sphincter ของตัว urethra เนี่ยจริงๆเขาบอกว่าไม่สัมพันธ์กับตัว androgen receptor นะคะ อันนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็นสไลด์สุดท้ายของตัวเองแล้วค่ะ ก็จริงๆก็คือเท่าที่ดูนะคะตัว lower urinary tract symptom หรือว่า organ เนี่ยจริงๆมันสัมพันธ์กับตัว sex hormone ทั้งหมดเลย แต่เนื่องจากว่าการทำงานของระบบ lower genital เอ่อ urinary tract เนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ แล้วก็แต่ละออแกนเนี่ยก็จะมีการกระจายตัวของ receptor ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลของการให้ฮอร์โมนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตรงไปตรงมา เช่น การให้เอสโตรเจนอาจจะไม่ได้รักษาอาการ lower urinary tract symptom ได้ทุกอันนะคะ ซึ่งรายละเอียดน่าจะมีพูดต่อไปในสไลด์ถัดไปค่ะ ใน session ถัดๆไป
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์อรวินนะคะ ที่มาให้ความรู้ของเราเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมน ที่มีผลกับวัยทอง แล้วก็ lower urinary tract นะคะ